เนี่ยต้นอินทนิล เนี่ยเป็นยานั่นเนี่ยต้นเนี้ยอันนี้มันมี ต้นกล้วยไม้เกาะอยู่ด้วย มีต้นไม้เกาะอยู่ด้วยมันเป็นยาต้นเนี้ย เป็นยาเปลือกมัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเอาไปตำๆแล้วสมานแผลในปากได้ดีเนี่ย ต้นใน อะไรเหลืองจันทร์เหลืองกันพันธุ์ผสมนะกล้วยไม้เหลืองจันทร์เกาะ เขาเอามาเกาะไว้ต้นไม้เหลืองจันทร์ เหลืองจันทบูรณ์นะชื่อเต็มเหลืองจันทบูรณ์ เขาน่าจะเจตนามาเกาะไม่น่าขึ้นเอง เป็นยา รักษาโรคกระเพาะ แผลในปากปากเปื่อยเนี่ย แล้วมี อีกหลาย หลายสรรพคุณอ่ะนะจำ นึกไม่ออก แต่รู้ตัวว่าเนี่ยใบเนี่ยเอามาเคี้ยวๆเนี่ย มันจะเป็นยาสมานแผลในปาก เหลืองจันทร์พันธุ์พื้นเมืองไอ้ตัวนี้ที่โรงแรมก็มีเนี่ยตัวเล็กเนี่ย ไอ้ตัวบนน่าจะเป็นพันธุ์ผสมหรือไงเนี่ย ไม่แม่นไม่แน่ใจอ่ะกล้วยไม้เอาเป็นว่ามันสวยแล้วกันเนาะ มันสวยแล้วกัน เช้ามีเวลาเลยแวะเข้ามา นี่อยู่ในวัดแวะมาไหว้พระแล้วก็ถ่ายให้ดู เห็นมันสวยอ่ะทรงพุ่มขนาดกลางกำลังดีเลย ต้นคือต้นอินทนิล มีหลากหลายชื่อเนาะไม้ทรงพุ่มขนาดกลางพวกเนี้ย เราต้องค่อยๆเรียนรู้เอา ร่มรื่นดีน่าปลูกอ่ะ ปลูกแล้วมีประโยชน์ด้วย กล้วยไม้ก็สวยเหลือเกิน อดเชียร์ไม่ได้เขาวางไว้บนง่ามพอดีอ่ะสวยสวยดีสวยมากเลย เนาะ สวยกำลังดีเลย กล้วยไม้ไม่เคยศึกษามันอ่ะก็เลยไม่แม่นเราไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยน จะไม่ดีแต่เนี่ยเหลืองจันทร์ที่โรงแรมมีกอใหญ่อ่ะ ของคนอื่นเขามา ให้เลี้ยงดูแลมีอยู่2-3ยี่ห้อมีมาดามมี เหลืองจันทร์พันธุ์พื้นเมือง แต่เราไม่แม่นเราก็ไปพูดละมัน จะเสียหาย พูดถึงต้นอินทนิลเนี่ย น่าว่ามันก็ คล้ายๆอะไร ต้น อะไรนะ ต้นตะแบกหรือปะไม่ใช่เนาะ ตะแบกมันจะขาวแล้วเปลือกมันจะร่อน อันนี้มันไม่ใช่อะไปเปรียบเทียบกันไม่ได้ อาจจะคนละเรื่อง เอาเป็นว่าปลูกแล้วร่มแล้วมีประโยชน์แล้วกันนะเนาะ <laughs> เอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่ามีร่มมีประโยชน์ ประโยชน์หลากหลาย ที่แน่ก็ได้ร่มเงา เป็นยา สรรพคุณดีเยี่ยมว่างั้นเถอะ เนาะ อินทนิลอินทนิล